พม.เตรียม แปด ของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยทั่วประเทศ มูลค่าสูงสุดกว่า ห้าพัน บาท กลุ่มไหนที่จะได้บ้างนะคะ ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาพบกับบุ๋มในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หลงมือหลงเดือนแล้วเนี่ยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะว่าพม.นั้นจะเตรียมอะไรให้กับคนไทยทั่วประเทศในเดือนปีใหม่นี้นะคะ ยังใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ บุ๋มก็ต้องขอบคุณข้อมูลนะคะ จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นั่นเอง ล่าสุดนะคะ นายวราวุฒิศิลปอาชาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ได้มีการกล่าวถึงมาตรการแก้หนี้ของรัฐบาลนะคะ ว่ากระทรวงพม.มีการทำงานหลายมิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสนับสนุนครอบครัวเด็กและเยาวชน เงินสนับสนุนผู้สูงอายุ และและการพัฒนาศักยภาพของคนพิการ และยังมีสถานธนานุเคราะห์หรือว่าโรงรับจำนำนะคะ ที่พร้อมจะงดดอกเบี้ยในการช่วยนะคะ คือ ห้าพัน บาทนะคะ ให้กับประชาชนนะคะ ตั้งตัวได้ง่ายขึ้น และยังมีหลายอีกมาตรการนะคะ ในการสนับสนุนสวัสดิการของทางภาครัฐนะคะ อย่างเช่นการซ่อมแซมบ้าน การดูแลผู้สูงอายุนะคะ โดยการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีการเสนอศูนย์บริบาลผู้สูงอายุทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานนะคะ ส่วนกรณีที่คนมีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ เกี่ยวกับการแก้หนี้นะคะ ยังไม่ต่างกับรูปแบบเดิม นายวราวุฒิก็มีการระบุเอาไว้นะคะ ว่าขอให้รอดูผลงานไปก่อน ตอนนี้ยังทันได้ใช้นโยบายพม.ก็รับนโยบายรัฐบาลมานะคะ แล้วก็จะเร่งทำงานให้ดีที่สุด และรอดู เกี่ยวกับนโยบายนะว่าจะออกมาอย่างไร แล้วก็จะช่วยลดภาระให้กับประชาชนได้อย่างไร ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการเลย ขอให้รอดูผลงานเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นายวราวุฒิยังมีการเปิดเผยถึงของขวัญปีใหม่จากกระทรวงพม.ด้วยนะว่าเบื้องต้นจะมีทั้งหมด แปด ด้านด้วยกัน ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะเสนอเข้าครม.นะคะ โดยจะเปิดเผยรายละเอียดให้ทราบก่อนการประชุมนั่นเองนะคะ และถ้าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้นะคะ มีการประชุมครม.แล้วก็มีมติอนุมัติของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนด้านใดบ้างเนี่ย เดี๋ยวบุ๋มจะรีบนำมาแจ้งนะคะ ทุกคนบุ๋มติดตามแล้วก็อัปเดตความคืบหน้ามาฝากกันนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สรุปนะคะ นั่นก็คือพม.
เขาจะงดดอกเบี้ยโรงรับจำนำ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็พร้อมหนุนโครงการแก้หนี้นอกระบบให้กับประชาชน แล้วก็จะชง แปด มาตรการของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยนะคะ ในส่วนที่เขาดูแลก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็จะมีเด็กแรกเกิดนะคะ ผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ที่เขาดูแลณตรงนี้อยู่นั่นเองนะคะ ใครเดือดร้อนก็โทรกริ้งหาพม.นะคะ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหนสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมด้านใดสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ เดี๋ยวไปหาข้อมูล แล้วก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ